สวัสดีครับ
สวัสดีครับ IdeaEV byMJ นะครับ
ครับผม
วันนี้เฮียมาเสนอรุ่นไหนครับ
มาทดสอบ3ล้อบรรทุก
อ๋อรุ่น
รุ่น ท1
ทวัน
ทวันตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้หลายประเภทหลากหลายเลย
หลากหลายหลากหลายอ๋อบรรทุกได้เลย
ไอ้บรรทุกหนักๆเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะบรรทุกได้ ไม่ว่าสินค้าการเกษตร
ครับข้าวของเครื่องใช้
ข้าวของปุ๋ยเป๋ยอะไรพวกนี้สามารถทุกไอ้บรรทุกหนักๆตั้งแต่500 กิโลกรัมจนถึง
อ๋อ ครับ
1,000 กิโลนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทุกได้เลยไอ้ของหนักๆเนี่ยแหละ
ครับผม ครับ อันนี้มันมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มันมีอะไร
ครับ
มันก็มีล้อดิ
ครับล้อหน้าโอ้กระทะใหญ่
ก็มีล้อดิ
ดู ตรงนี้ใหญ่โป๊ะ
แล้วก็มีแต่
แต่โอ้หน้า
แล้วก็มีไฟหน้าเอามึงถามมีอะไร
ครับสวิตช์เปิด เปิดให้ดูเลย
จริงๆสนามกอล์ฟก็ได้นะหนึ่งไปขนเครื่องมือสองไปขุดหญ้าไปขุดอะไรหญ้าที่เขาไม่ได้ใช้เนี่ยเขาก็บรรทุกข้างหลังผมก็เห็นเยอะไอ้ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปใช้ในสนามก็ได้
ครับครับบรรทุกบรรทุกบรรทุก มีกี่สีครับเฮียนี่
ตอนนี้ก็มีสองสี
ครับผม
ปัจจุบันนะมีสองสีสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยแหละที่เห็นอยู่แหละ
ปัจจุบันอ๋อครับ ครับผม แล้วสเปคเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
มอเตอ
ครับมอเตอร์
ร์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนล้อเนี่ย
ครับผม
1,500 วัตต์
โอ้
ยังไม่พอนะ
ครับ
วิ่งความเร็ว
ครับ
ระหว่างบรรทุกเนี่ย30 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อครับผม
อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
ครับ
นะครับระยะ
ครับ
ต่อ1ชาร์จเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
ต่อ1ชาร์จนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะใช้งานได้70 กิโลเมตรถึง90 กิโลเมตร
โอ้ก็ไกลอยู่นะไกลโอ้ประหยัดมากเลยอย่างเงี้ยโอ้
ชาร์จต่อ 1ชาร์จเนี่ย ฉะนั้นชาร์จทีหนึ่งคุ้มเลย
สบายเลย
โอ้โหโคตรประหยัดเลยเพราะอะไรว่าณวันนี้ราคาน้ำมันแพง
ครับ
เราเปลี่ยนมาใช้อันนี้นะจะคุ้มค่ามาก
รสชาติทีนึง
ใช้ไปนานๆนะ
ครับ
ดีไม่ดีคุณได้รถคันนี้ฟรี เพราะอะไรค่าน้ำมันก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้ว
ครับ แล้วการชาร์จนานไหมครับเฮียกับแบตรุ่นนี้
ก็8 ถึง 10 ชั่วโมงเต็มปุ๊บมันจะตัดด้วยนะเรามีอะแดปเตอร์ชนิดพิเศษอะแดปเตอร์ก็คือตัวชาร์จเนี่ยแหละ
ครับ ตัวชาร์จ อ๋อครับผม
เรื่องแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะ5ก้อน60
ครับ
โวลต์กระแส
กระแส
52 แอมป์จริงๆแล้วผมเห็นนะหลายยี่ห้อเลย
ครับ
เอา20 แอมป์มาใช้ ฉะนั้นเนี่ยวิ่งระยะมันก็ไม่ได้อย่างที่เรา
แป๊บเดียว ครับ
เพราะว่าอะไรกระแสมากนั่นหมายความว่าก็ต้องวิ่งได้ระยะทางได้ไกลนี่คือของไอเดียนะ
ครับผม
แต่ยี่ห้ออื่นอันนั้นเราไม่ทราบบางครั้งก็อาจจะใช้ต่ำกว่านี้เสียสรรพสามิตถูกต้องฉะนั้น
ครับ
ลูกค้าสามารถไปจอดหน้าร้านได้เลย
ครับ
ฉะนั้นของเราเองเราถูกต้อง 100% ลองสักหน่อยนะ
ครับ ไอเฮียลองก่อน
ลองก่อน
ครับเดี๋ยวผมนั่งหลังดีกว่า
โอเคโอเคนั่งหลังเดี๋ยวนี่
แต่ผม นี่มีอะไรบ้างนี่โอ้มีเบรกมือ
เดี๋ยวก่อน ลืมแนะนำนี่
เบรกมือ
อันนี้เบรกมือ
ครับแล้วก็นู่นน่ะ
อันนี้ใส่เกียร์
อ๋อ
อันนี้เกียร์นะ แล้วก็สามารถเปิดยกดัม
โอ้
อัตโนมือ
อัตโนมือ
อันนี้มีโช้ค2ตัวนะ แบตเตอรี่ที่บอก นี่ไงกี่ก้อน1 2 3 4 5
มียึดเลยนะยึดแน่นหนาเลยนะเนี่ยต้องนิดนึง
ยึดแน่นโอ้ตรงนี้มียางรัดด้วยนะประกอบก็ต้องประกอบให้ถูกอันนี้มอเตอร์ชนิดพิเศษนะ
เป็นแหนบนะเป็นแหนบนะท่านผู้ชมครับแหนบนะครับโอ้นี่แหละ
เป็นแหนบ 6 ชั้น6 ชั้น
อันนี้ที่จะบรรทุกได้เยอะน้ำหนักได้เยอะนี่แหละตัวแหนบนี่แหละ
ยกดัมลง
น้ำอัตโนมือ โอ้
ล็อกซะหน่อยเดี๋ยวมันเปิด ตัวนี้มันมีเปิดนี่ด้วยนะ นี่ช่างหล่อขึ้นไปนั่งนี่
อ๋อผมนั่งนี่ได้เลย
ไปนั่งเลย
เปิดฝาข้างได้นี่
เปิดได้เปล่า
ครับนี่ฝาข้างนี่ ชอบสไตล์ไหนก็นี่ไง
นี่ โอ้นี่
โอ้นี่เปิดฝาข้างได้เลย
ฝาข้างอันนี้ปิดไว้ก่อนอันนู้นครับเปิด โอ
โอ้อย่างนี้ก็ท่อนไม้ใหญ่ๆยาวๆก็
้ แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกเลยอันนี้แล้วแต่สะดวกเลย
โอ้โหสบายเลย สุดยอดเลยครับสุดยอด
ปิด
เหมือนรถใหญ่เลยนะเนี่ย
นี่ ตัวล็อก
ได้ของดีมาใช้
นี่ ปีนขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองดู
ผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อุ้ย
เอาก่อนอื่นนะเราต้องเหยียบเบรกนะระวังนะ ทีนี้เราก็ต้องใส่เกียร์
ครับผมขึ้นมา
นี่ยกขึ้นมา ไปแล้วนะช่างหล่อระวังนะ
ครับ ครับ โอ้
<laughs>
เฮียมันแรง
ไปนะ
โอ้แรงมากเลยเฮียนี่มันทุกได้เลยนะเนี่ย แรงมอเตอร์มันสุดยอดจริงๆเลย
โอ้โหนี่แรงมากนะ
ครับ
ตาม
โอ้ซิ่งซิ่ง ผมโยกให้ดูเลยเฮียเห็นเปล่าโยกให้ดูเลยว่า
โอ้โห
รับน้ำหนักได้สบายเลยนะเนี่ย การบรรทุกของใส่ของนี่ ท่านผู้ชมครับสบายเลยเนี่ยผมโยกให้ดูเลย
โอ้
ทอวัน the fast the fast ทอวัน ครับ
เฮ้ย ทั้งหล่อเดี๋ยวไปวันพุธนะ นี่ฟังเสียงซะก่อน
ครับ ครับโอ้ สุดยอดสุดยอด
อ้าว ขึ้น
โอ้ย โอ้โหเบรกแบบดี
ไป
ไป ยาวไปครับยาวไปเลยแซงไปเลยครับแซงไปเลย
ยาวเลยไปนะไปนะเร็วแล้วนะเร็วแล้วนะเร็วนะทันไหมทันไหมทันไหม
ไปเลยไปเลย
โอ้เสียงดังเว้ยอย่างเดียวเว้ยเอ้าไป
สุดยอด
เฮ้ยอ๊บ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 รอ
โอ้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  เบาเบา
โอ้โหตูดร้อนเลยเว้ย
โอ้แน่นอนจริงๆเลย พาเยี่ยมชมโรงงาน
ยังนี่เดี๋ยวบรรทุกนี่เตรียมบรรทุกไปเยอะเลย
ไหนไหนไหนบรรทุกตรงไหน
นี่ เต็มรถเลยเนี่ย
เอาจอดเทียบเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาขนของดู
อ๋อนี่ของจริงเลยของแท้
นะครับ นี่ของแท้เลยนี่ปูนนะ
ของแท้เลย
รู้ว่าปูนลูกน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ลูกหนึ่ง50 กิโล10 ลูก500
500 กิโลก็คือนั่นแหละตั้งแต่500ถึง
ครับ ครับผม
1,000 ก็คือ500ก็ครึ่งตัน
ครับ
1,000 ก็คือ1 ตัน มาเดี๋ยวเราลอง
ลองปูนก่อนนะนี่ของแท้
นี่ ช่างหล่อ
ครับผม
ที่เราเอาปูนมาเนี่ย
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมมาว่าเอ้ยมันของจริงนะ
จริง
น้ำหนักจริงๆนะ
ครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขามองมาก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่อ๋อครับผม
อันนี้เรา
นี่บรรทุกให้เห็นเลย
ชัดเจนชัดเจน
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ลองเลยด้วย
ลองบรรทุกแล้วก็ลอง
ช่างหล่อนั่งด้วยนอนหนักกี่กิโล
ผม59
เหยียบเบรกเบรกเบรกหน่อยดึงเบรกไว้หน่อย นี่ลูกที่10แล้ว
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ปิดกระบะ เฮ้ยเป็นไงแหนบเนิบโอเคไหมพอไหวไหม แหนบ6ชั้นนะแหนบ6ชั้น เดี๋ยวเราไปลองกันนะ
อ้าวเฮียเชิญครับ
รอหนักเท่าไหร่อ่ะ
59ครับเฮีย
เอา59 ตีสัก60ปัด 60นี่แสดงว่า 560นี่ขับสบายสบายวิ่งสบายเลยเนี่ย
ครับ 60ไป ครับ โอ้โหนิ่มๆเลยนะเนี่ยนิ่มๆกว่าเปล่าๆเลย
วิ่งนิ่มสบายเลยนะ ไปแล้วเร่งไหมเร่งไหมความเร็วก็ได้ปกติ
ไปครับความเร็วได้ไหม
ได้
โอ้ย
ย้ำนะนี่500กิโล
500 กิโลนะครับผม
บวกตลอดไปด้วยอีก60กิโล
<laughs> โอเค
ก็เป็น560กิโลไปสบายๆ
ครับ
อ๋อมัน มี สวิตช์ด้วยเร่ง
high speed high speed
ได้ด้วย high speed ด้วย
มาเร็ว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 โอ้โห
ไปนี่อ๋อมันมี speed นะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะว่า
ครับ
เนี่ยรถเนี่ยเราจะขึ้นเนินนะครับ
ครับ
แล้วก็ขนของเนี่ย500น้ำหนักนะ500กิโลรวมทั้งเธอด้วย
ครับ
รวมทั้งฉันด้วย
ครับ
620กิโล
เอา600
ลองที่ว่ามันจะไหวไหมไปดูกันเลยปะ
ไป ออกตัวสุดยอด
โอ้ยสบาย
สุดยอดเลยครับ นิ่มๆไหวอีกรอบนึง
ไป
แน่นอน
สบายสบาย
สบายชิวๆ
เนี่ยเราจะมาบรรทุกน้ำนะให้เห็นเลยนะครับ
ครับ
เป็นแพ็ค
ครับ
เพื่อที่จะให้เห็นจริงๆว่ามีการทุกมีน้ำหนักจริงๆนะครับ
ครับผม
แพ็คหนึ่งเนี่ยมัน9กิโลนะครับ
ครับ
เราก็จะบรรทุกเนี่ย100แพ็ค
ครับ
ให้ดูว่า900โลเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณเกือบ1ตันเนี่ย
ครับครับ
มันจะไหวไหม
เห็นไหม
เราขึ้นเนินด้วยนะ
ครับครั้งก่อนปุ๋ยเอ้ยครั้งก่อนปูน
ปุ๋ย ปูน
<laughs> ปูน
อันนี้มันน้ำ
ครั้งนี้อันนั้น500
500บวกเราเธอกับฉัน
ครับ ครับ
600กว่าโล
600 ครับอันนี้จะเป็น เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีก
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวขนให้หมดก่อน
เดี๋ยวลองดูให้เต็ม
ครับ
หลังจากเมื่อสักครู่นะฮะเราทุก
ปูน
ปูนไปแล้วนะครับ
ครับ
500กิโล
ครับผม
ทีนี้เราจะมาทุกน้ำเนี่ย
เนี่ยอันนี้เต็ม
เต็มเลยนะครับ
กระบะเลย
เท่าที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมัน100แพ็ค
ครับ
แพ็คหนึ่ง9 กิโล
9 กิโลบวกผม
รวมทั้งเธอกับฉัน ก็กลายเป็น1ตันนะครับตามที่สเปคทุกอย่างนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ไปขึ้นเนิน
ขึ้นเนินลงเนิน
เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองขับทั่วๆไปก่อนนะครับว่ามันจะต่างกันยังไง
ครับ
ไป
ไอ้ลุย
โอ้สบายเลยนะ
โอ้นิ่มกว่าเดิมอีกต่างหาก
นุ่มนิ่ม
แน่นอนจริงๆเลย
นี่ทดสอบ 1 ตัน
1 ตัน
1 ตัน 1 ตัน
1 ตัน 1,000 โล
เอาตามสเปคที่สูงสุดเลย
ครับผม
500 ถึง 1,000 กิโล
ครับผม
อัตราเร่งได้ 45 มันมีเทอร์โบด้วยนะ
ครับ
นี่
47 47แล้ว
นี่
48
48 50 ได้
50 51 52โอ้ก็ยังโอเคอยู่นะ
52 มีเทอร์โบด้วยโอ้โห 54 แล้ว
โอ้โห 54แล้ว โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่
มีเทอร์โบด้วยนะมันมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะปุ่ม
มีเทอร์โบครับ
S
ครับ
หลังจากที่เราบรรทุก1ตันนะครับ
ครับลองแล้ว
วิ่งทางเรียบไปเรื่อยๆนะ
ทางเรียบ ครับผม
อ้อมไป1รอบแล้ว
ครับ
หลังจากนี้เราจะลองขึ้น
เนิน
เนินนะครับ
ครับผม
เราลองไปดูกันนะว่าไหวหรือไม่
ขึ้นเนินแล้วนะครับ
มันจะอืดหน่อยอ่ะ
โอเค อืดหน่อยอืดหน่อย ค่อยๆเดียวนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับผม
รอบหนึ่ง
ครับ ครับผม
สรุปแล้วนะครับว่าเรา ทดสอบนะครับ1ตัน
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นยังไงช่างหล่อ
โอ้ผ่านครับผ่านขึ้นเนินขึ้นเนินลงเนินก็ผ่านเลยครับผม
ผ่านนะ แล้วก็ เมื่อสักครู่ก็
ก็ 500
500 รวมทั้งเราก็คือ600แหละ
ครับ ครับผม
อันนี้1ตัน
ครับ
ก็ผ่านทุกอย่าง
ครับ
สามารถขึ้น
ขึ้นเนิน
ทาง
ทางลาดชัน
ชันลาดชันได้เลย
ครับผม
สรุปแล้วก็วันนี้ก็ได้ทดสอบตัวนี้ให้
ครับ
ลูกค้าดูนะ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายว่าบรรทุกได้จริงไม่ได้หลอกเหตุผลทำไมเราเอาปูนเหตุผลเราทำไมเอาน้ำ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้เห็นชัดเจนว่าเราเนี่ยได้ใช้ของจริงและน้ำหนักนี้จริงๆ
ครับ ครับทดสอบเลย
ฉะนั้นเราจะเห็นด้วยตาก็รู้แล้วว่า
ครับ
มันใช่ไม่ใช่แต่จะพูดว่าน้ำหนักเท่านี้เท่านี้
ครับ
1ตัน
ครับ
500 กิโลจริงๆแล้วเนี่ยการวิ่งเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะระยะทางที่วิ่งมันจะ
ครับ พื้นเรียบ
เหมือนกับรถเปล่าๆถึงแม้เราจะมีไอ้ปุ่มตัว S เนี่ยเร่งนะ
สปีดครับ
มันก็วิ่งได้50กว่า
ครับผม
ยังไงก็ ใกล้เคียงกับ
ใกล้เคียงกับ
การรถเปล่านะครับการวิ่งเนี่ยพวกนี้ไม่มีปัญหาจริงๆแล้วมันมีน้ำหนักยังไงมันก็ช้ากว่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
ฉะนั้นที่มัน ทุกหนักๆแล้วไปได้ก็เพราะว่ามอเตอร์เราเนี่ย
ครับ
วัตต์มันสูงไง
ครับผม
ก็คือ 1,500 วัตต์เลย
ครับ
ฉะนั้นมันจะมีกำลังมากและสำคัญที่สุดคือแบตเตอรี่เราเนี่ย
ครับ
52 แอมป์
ครับใช้บรรทุกของ
ก็สามารถใช้ได้ระยะทางได้ยาว
ครับผม
ไกล
ครับ
แล้วก็มีพลังมีแรงด้วยมอเตอร์ 1,500 วัตต์
วัด สนใจสั่งซื้อบอกหน่อยครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วก็ช่องทางนะครับที่
ครับ
IdeaSat ทุกช่องทาง
ครับ
ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับผม
ณวันนี้ ที่มีของเลย
ครับ
ที่ได้ทุกไปแล้วได้ไปโชว์แล้วเนี่ยก็คือ MJ อุบลราชธานี
ครับ
อำนาจเจริญ
ครับ
ยโสธร
ครับ
และร้อยเอ็ดอันนี้มีของเลย
มีเลย
สามารถที่ไปช้อปปิ้งได้เลย
ครับมีกี่รุ่นครับที่ส่งไปแล้วนะ
คือจริงมีทุกรุ่น
ครับ
ไม่ว่า
เรียกชมได้เลย
3 ล้อ
ครับ
บรรทุก
ครับ
3 ล้อผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับ3 ล้อตัวเล็กหน่อยจักรยานไฟฟ้า
ครับ
รุ่น standard
ครับ
ก็มีนะครับทุกสี
ครับ
แล้วก็รุ่นแม่บ้าน
ครับ
ก็คือ MB1
ครับ
ก็มีก็สรุปแล้วก็ ทุกสาขามีครบทุกอย่าง
ครับผม
นะครับสามารถที่ไปได้เลย และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับผม
นะครับตอนนี้อย่าลืมรับสมัครตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ทั่วประเทศเหมือนกัน
ครับผม
นะครับตอนนี้กำลังรับสมัครอยู่นะครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็รีบๆเลยนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ครับเฮีย
081 343
ครับผม
0259 ครับ
มานุปนะครับผม สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์
ครับ
กดสับตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ให้กับ IdeaEV byMJ Motor
ครับผม สวัสดีครับ